Miss Table Tennis. <laughs> and my name is Ping Pong. Okay. Ping Pong is Table Tennis. Table Tennis, okay. So, Shang Shu Ping <laughs> Pong. Okay. Okay, I'll ask you a question. I'll ask you very easy questions, okay? Yes. Okay. Ngai, right? Ngai. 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 Easy. ngai. Okay. Ah. So, Tamai Ngangam. So, why Beauty Pageant? Tamai <laughs> Ting Why? You become, yes. you want to be a beauty pageant. Why Beauty Pageant? <laughs> การประกวดนางงาม <Beauty. S 1> ทําให้ฉันได้เสนอมุมมองความเป็นตัวเองความงามมีหลายรูปแบบช้าๆเลเล่ยนแปลแปบไม่ทัน <laughs> ความงามมีหลายรูปแบบ There's a, a different very kind of a beauty Okay kind of มีคนบนโลกนี้แบ่งตัวเองออกเป็นสองกลุ่ม some people divide uh, people in this world into two groups oh, okay. กลุ่มหนึ่งบอกว่าฉันไม่สวยทางกายภาพ The first group said she's not physically beautiful. บางกลุ่มบอกว่าฉันสวยด้วยหน้าตา Another group said she has a beautiful face. และฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันทำว่าฉันสวยจากภายในเนื้อแท้ของฉันจบหรือยังยังไม่จบ But she b e l i e v e d that she's her beauty from the inner inside from inside ฉันจะนำเงินที่ได้ she wants to use <laughs> like the her reward the money reward ดูดไขมันช่วงหน้าท้องไปตกที่โชโคลขอบคุณค่ะ ไม่ได้ความหมายความอะไรใดๆเลยความสวยไปไหนก็คือความใช่ผลงานของเราเนี่ยมันเป็นความงามพิเศษนั่นก็ออกมาเอามาให้แฟนๆน้องก็ใช่ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้สอดคล้องเลยอัพเอร์มิชเชนอัพเอร์มิชเชนนี่ค่ะมึงอย่าตอบให้ดูมีมาตรฐานมากนะเดี๋ยวความตอบกูไม่เลยเดี๋ yk ูดูเป็นสังคมโอเคจะเดินฉันตอบก่อนเออ yes โอเค I would say คุณค่ะ คุณชอบกินไก่ไหมกินไก่ไก่ยัวไก่อ s h ไทยอีงเลไก่ชิกกี้นอีแกลปเป็นไก่อะ like to eat c h i าย e n Oh you like ไ o e and then ทำไมฉันชอบกินผู้ชายไหมชอบกินไก่ไหม Water b i r d Clear Eye นกน้ำเบินตา มิลาเอนจอยค่ะซัมมีลาเพลินใจบิ๊กซิตี้แฮฟทูบีเมืองใหญ่สองทะเลชามมิ่งป่าบิชซัมมีสะพานป่าเซ็นเตอร์ช้อปปิ้งออฟเซาเทิร์นออฟไทยแลนด์ศูนย์กลางท่าเมืองใต้ Thank you Oh my god Oh my god คนหนึ่งตอบตามที่เตรียมมา อีกคนหนึ่งชัดใหม่ My answer is ์ r จอคำขวัญเอาไปโฮมชาโยโฮมช้าสโลแกนว่าันโฮมชาโอเค you can ask anything about ก็อันสเตอ one thing ใช่มาสโลแกน that's very smart yes so who should be crowd คะ you can say no one นะคะ don't worry we have to tablate t a b l e t e ไม่มีผู้ชนะในทีนี้น <laughs> ไม่สอมองดังสอง <laughs> ถ้าตัดสินได้ชนะ <laughs> ก็มากวดโดนดายนะครับโอเค I will prepare นะ and next year yes I will back you come back again I think I'm a next Miss Grand International yes I <Yeah. S 1> believe that